โอเคครับผมโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนนะครับคลิปนี้คือคลิปทำนายดวงความรัก ประจำเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ อ่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้ที่เคยรับชมรับฟังอนุชามานานแล้วเนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณที่ยังติดตามรับฟังอยู่แล้วก็ สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาชมใหม่ๆนะครับการทำนายดวงของอนุชาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองก่อนนะครับที่จะ ที่จะ เชื่อมั่นหมอดูนะครับคือผมอยากจะเปรียบเปรยว่าบางทีเนี่ยชีวิตชีวิตเราเนี่ย ไม่ได้ถูกหมอดูกำหนดนะครับแต่ว่าเราต้องเป็นคนกำหนดชีวิตของเราด้วยตัวเราเองไม่ว่าเราจะสุขหรือเราจะทุกข์หรือเราจะเลือกรักใครหรือว่าเราจะเลือกทำอะไรในชีวิตมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอดูมันไม่ได้เกี่ยวกับหมอดูจะมากำหนดให้เราหรือว่าต่อให้หมอดูเขาแนะนำว่าทำแบบนี้ดีหรือทำแบบนั้นดีหรือว่ารักกับคนนี้ดีหรือว่าต้องเลิกกับคนนี้ดี จนแล้วจนรอดหมอดูไม่ได้มาเจ็บกับเราหรือว่าไม่ได้มาตัดสินใจแทนเรา เราเป็นคนรับผลแห่งสิ่งเหล่านั้นหมดเราจะเลิกกับใครจะคบกับใครจะทำงานอะไรเราต้องเป็นคนทำเองทุกอย่างต้องเป็นคนเจ็บเองต้องเป็นคนทุกข์เองต้องเป็นคนเศร้าเองต้องเป็นคนซื้อเองต้องเป็นคนจ่ายเงินเองทุกอย่างเราทำเองหมดไม่ใช่หมอดูทำให้เรา หมอดูแนะนำดีแค่ไหนให้กำลังใจเราดีแค่ไหนแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอดเราต้องเป็นคนทำทุกอย่าง ในชีวิตของเราด้วยตัวเราเองกำหนดมันด้วยตัวเอง นะครับยามเราเจ็บหมอดูก็ไม่ได้มาเจ็บกับเราด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกนะครับรับฟังคำทำนายของหมอดูโดยการใช้วิจารณญาณอะไรที่ดีก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปไม่ต้องใส่ใจนะครับอ่าโอเคเนาะวิจารณญาณสำคัญที่สุดนะครับมา คำทำนายของชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดในเดือนพฤศจิกายนภาวะความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับชาวราศีพิจิกจะเป็นไปในทิศทางเช่นไรนะครับเรามาฟังกันเนาะ โอเคคือถามว่า มันเป็นไพ่ดีไหม มันก็ มันก็ไม่ใช่ไพ่ร้ายนะแต่ว่าไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงความลังเลนะครับเหมือนสองจิตสองใจอ่ะไม่รู้จะตัดสินใจยังไงคือคุณต้องมองนะคือเหรียญมันมันมีสองด้านเหรียญมันมีสองด้านไม่ใช่ว่าหมอดูทำนายออกมาแบบนี้แล้วชีวิตคุณจะเป็นแบบนี้เสมอไปนะมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวคุณโดยตรงมันอาจจะเกี่ยวกับอีกคนนึงก็ได้คนที่คุณไปรักอยู่หรือว่าคนที่คุณรักหรือว่าแฟนคุณภรรยาคุณสามีคุณอ่าเข้าใจไหมสมมุติว่าไพ่มันทำนายว่า ความรักของคุณเนี่ยไม่ดีความรักของคุณมันแย่สมมตินะ แล้วคุณคิดว่าตัวคุณจะเป็นแบบนั้นน่ะบางทีมันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้บางทีคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนกระทำเรื่องแย่ๆให้เกิดขึ้นก็ได้บางทีอาจจะเป็นแฟนคุณกระทำสิ่งเหล่านั้นให้คุณรู้สึกแย่อ่าบางทีคุณไม่ได้ก่อมันขึ้นมาเอง หรือในอีกมุมนึงคือคุณอาจจะก่อเรื่องนั้นขึ้นมาเองทั้งที่แฟนคุณเป็นคนดีอยู่แล้ว มันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นไพ่ของความลังเลสับสนวุ่นวายใจหรือว่าบางทียังตัดสินใจไม่เด็ดขาดหรือว่ายังไม่แน่ใจกับ ชีวิต ในแง่ของคนที่กำลังคบกันอยู่เนี่ยผมใช้คำว่ากำลังคบนะไม่รู้หรอกว่าคุณคบกันมานานแค่ไหนแล้วแต่ว่าอยู่ในช่วงกำลังคบกันอยู่เนี่ยสถานการณ์ในในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันบ่งบอกถึงความลังเล อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่แน่ใจว่าเขาเนี่ย จะไปกับเราได้นานแค่ไหนหรือว่าเขาจะอยู่กับเราไปได้อีกนานแค่ไหนหรือว่าการกระทำที่เขาแสดงให้เราเห็นเนี่ยแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันจะดีแต่มันก็มีช่วงที่ไม่ดีเช่นกันเออมันมันมันก็สลับไปสลับมาชีวิตคนเราไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบไม่มีใครดีพร้อมเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างอาจจะถึงจุดที่ทำให้เรา คิดว่า เขาจะเอายังไงกับเราหรือว่าเขาเนี่ยอาจจะสร้างความสับสนบางอย่างให้กับเราสับสนใจว่าเอ้ยตกลงมึงยังรักกูอยู่แน่หรือเปล่าตกลงเนี่ยที่มึงทำเนี่ยมึงรักกูหรือมึงรักคนอื่นหรือว่ามึงแอบมีคนอื่นแล้วหรือว่ามึงแอบคุยกับคนอื่นอยู่หรือเปล่าหรือว่าความรักทำไมช่วงนี้มันแปลกๆมันจืดจางหรือเปล่าหรืออาจจะไม่จืดจางแต่ว่ามีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจหรือว่าเราคิดมากอยู่หรือเปล่าสับสน แป๊บหนึ่งนะ ว่าไงครับลุง ครับ
นี่ครับ มาสอบถามเรื่องการขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ลุงอยู่ตำบลอะไรครับ
จันเส
ลุงมี สมุดเขียวทะเบียนเกษตรกรหรือยัง
อย่าง
ยังนะอ่าแป๊บนึงนะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วล่ะ <laughs> เมื่อกี้โทษโทษนะครับโทษนะครับเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องความสับสนนะครับความสับสนใจเนาะไพ่มันหมายถึงความสับสนคือไพ่มันไม่ใช่ไพ่ร้ายนะมันหมายถึงความสับสนเฉยๆความสับสนในหัวใจอาจจะเป็นหัวใจเราหรือหัวใจเขาหรือมองย้อนกลับเข้ามาสู่ตัวเราก็บางทีก็อาจจะคิดอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ไงว่า ไม่แน่ใจกับตัวเขา หรือว่าการกระทำบางอย่างทำให้เราไม่แน่ใจต่อให้รักกันมากแค่ไหน นอนหมอนเดียวกันเลยนอนติดเตียงเป็นผัวเมียกันนอนด้วยกันทุกวันทุกคืน บางทีมันก็มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกกังวลใจในชีวิตคู่ ไม่ต้องกลัวนะครับไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่ร้ายมันไม่ได้หมายความว่าจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นหรือว่าจะเกิดเรื่องความไม่เข้าใจจนทำให้เรารู้สึกอยากจะเลิกลากันมันไม่ใช่ขนาดนั้นมันแค่เกิดความสับสนปั่นป่วนหัวใจเฉยๆคุยกันได้คุยกันได้นะครับเออไม่ว่าจะเป็นคุณกระทำหรือว่าเขาก็ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น บางทีคุณก็อาจจะมีอีกคนนึงอยู่ในใจก็ได้นะครับมองในอีกมุมนึงคุณอาจจะมีอีกคนนึงอยู่ในใจแต่ยังแต่ยังรู้สึก ผูกพันกับอีกคนนึงเข้าใจไหมอาจจะอาจจะมีแฟนอยู่แล้วเนี่ยแต่รู้สึกผูกพันกับผู้หญิงอีกคนนึงอยู่เงี้ยมันก็ทำให้เกิดความสับสนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแฟนตัวจริงของเรา เพราะว่าเราดันไปคิดถึงผู้หญิงคนอื่นอีก อันนี้พูดเรื่องชู้สาวมาปะปนด้วยเลยนะอ่าแล้วถ้าไม่มีเรื่องชู้สาวล่ะไม่มีเรื่องชู้สาวก็อาจจะเป็นอย่างที่ผมพูดแหละว่า ไม่รู้ว่าจะไปกันได้อีกนานแค่ไหนคือมันมันเหมือนกับอิ่มตัวหรือเปล่าไม่รู้หรือว่ามันมันมีสถานการณ์บางอย่างที่ทำให้รู้สึก ลังเล อืม แต่ถ้า มีคู่แล้วล่ะเป็นจริงเป็นจังเป็นผัวเมียกันแล้วอ่าเป็นผัวเมียกันแล้วมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วหรือว่าเป็นครอบครัวแล้วเนี่ยใช่ความลังเลก็มีเหมือนกันอาจจะมีความ ไม่เข้าใจในบางเรื่องของการใช้ชีวิตหรือว่าทะเลาะกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆจนทำให้เรารู้สึกว่าโอ้โหอะไรวะเรื่องนิดๆหน่อยๆก็ยอมกันไม่ได้มันเป็นอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นหรือว่ามันเพิ่งเป็นหรือว่ามัน มีอะไรมาสะกิดนิดสะกิดนิดสะกิดหน่อยแล้วธรรมชาติของชาวราศีพิจิกด้วยคนที่เกิดเดือนพฤศจิกาส่วนมากอ่ะเป็นคนขี้ระแวง บวกกับความขี้หึงขี้ระแวงลังเลคือไว้ใจคนยากตัวเองอ่ะเป็นคนลึกลับอยู่แล้วด้วยไงตัวเองอ่ะตัวคนเกิดเดือนพฤศจิกาเองเนี่ยเป็นคนลึกลับอยู่แล้วด้วยเป็นคนที่มีความลับแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ไว้ใจใครง่ายๆ อืมขี้ระแวงขี้ลังเลไปหมด มันก็เลยกลายเป็นทวีคูณไงคือคือเกิดเรื่องนิดเรื่องนิดเรื่องหน่อยขึ้นมามันก็คิดเล็กคิดน้อยคิดมากนะครับคนเดือนพฤศจิกากับคนเดือนกรกฎาคนเกิดเดือนมีนาเนี่ยสามเดือนเนี้ยไปด้วยกันได้เพราะว่าเป็นคนขี้ระแวงหมดเลยสามคนน่ะเป็นคนขี้น้อยใจเป็นคนขี้ระแวงขี้ลังเลกังวลใจง่ายมีนากรกฎาพฤศจิกาเนี่ยไปด้วยกันได้มันไปมันไปด้วยกันได้พวกเนี้ยนะ <laughs> เพราะว่าเพราะว่ามันมัน มันชอบแบบลังเลอ่ะคือระแวงคิดเล็กคิดน้อยเสมอ บางทีเรื่องมันไม่เป็นเรื่องก็คิดไปเรื่อยคิดไปยาวจนแบบทำให้เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ ไม่ต้องกังวลนะครับไพ่มันไม่ใช่ไพ่ร้ายเพียงแค่มันอาจจะเกิดความลังเลในชีวิตคู่ขึ้นมาบ้าง นะครับก็ลองคุยคุยกันนะถ้ามีปัญหาแล้วก็ลองคุยคุยกัน ส่วนผู้ที่เป็นโสด เออพูดถึงคนมีคู่ก่อนเปิดใจคุยกันนะเปิดใจคุยกันถ้ามีอะไรก็เปิดใจคุยกันนะครับเพราะว่า มันอาจจะความลังเลเนี่ยตอนแรกมันเป็นเรื่องมันเป็นความลังเลเล็กๆไงแต่ว่า มันอาจจะสะสมเหมือนเหมือนเหมือนมะเร็งอะเข้าใจไหมเหมือนมะเร็งอะนะมะมะเร็งอะคือตอนแรกมันเล็กๆเราไม่รู้แต่มารู้ตัวอีกทีมันก็ใหญ่แล้วเนี่ยเออคือความจริงแทนที่เราจะรักษาตั้งแต่ตั้งแต่แรกเนี่ยแต่เพราะเราไม่รู้ไงกรณีนี้ก็เหมือนกันคือถ้าเราไม่เปิดใจถ้าเราไม่คุยว่าเรามีอะไรไม่สบายใจอยู่เนี่ย มันอาจจะ เป็นระเบิดตอนอื่นก็ได้เป็นระเบิดในอนาคตก็ได้นะครับเออเพราะฉะนั้นคุยกันเถอะนะไพ่มันไม่ได้ร้ายนะครับคุยกันเถอะ ผู้ที่เป็นโสดนะ เดือนนี้ อาจจะ เดือนพฤษภาเนี่ยนะอาจจะ เจ้าชู้ซะหน่อยนะครับเจ้าชู้ซะหน่อย ถ้าคุณเถียงผมว่าคุณไม่ใช่คนเจ้าชู้อยู่แล้วเนี่ยก็แล้วแต่คุณนะครับแต่ไพ่มันบอกมันบ่งบอกถึง ยังตัดสินใจเลือกใครไม่ได้หรือว่ายังไม่รู้ว่าจะตัดสินตัดสินใจยังไงกันเรื่องความรักหรือว่าคุยกับคนนี้อยู่จีบคนนั้นอยู่หรือว่าคุยกับคนนี้อยู่ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีหรือ เขาไม่รู้จะเอายังไงกับเราหรือว่าเขาแสดงท่าทีที่ไม่ชัดเจนให้กับเราจนทำให้เราเนี่ยทั้งที่เราเนี่ยมีจิตใจให้เขาเต็มร้อยเนี่ย ทำให้เราลังเลเพราะว่าเขาเนี่ยยังไม่ชัดเจนกับเราเออ กังวลลังเล นะครับอืม ไพ่นี้ จะส่งผลดีกับ ผู้ที่ โสด และเจ้าชู้เพราะอะไรเพราะไพ่ใบนี้มันคือลังเลอยู่แล้วมันคือมันไปไหนก็ได้มันลื่นไงเออมันก็จีบคนนู้นคนนี้คนนี้ไปเรื่อยเปื่อยได้แต่ไพ่นี้ไม่เหมาะกับคนที่รักเดียวใจเดียวเพราะว่า จะทำให้เกิดความลังเลจนปวดหัวเพราะทุ่มเทใจให้เขาแล้วเขาเขายังแสดงปฏิกิริยาที่ไม่โอเคเราก็เครียด ยิ่งเป็นคนขี้เครียดอยู่แล้วด้วยนะเออ ก็หวังว่า คำแนะนำคือมันไม่ใช่คำแนะนำหรอกมันเป็นคำทำนายนะครับหวังว่าคำทำนายเนี้ยจะทำให้คุณรู้ทางหนีทีไล่ว่าจะต้องทำยังไงในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ผู้ที่มีปัญหาชู้สาวผมติงหน่อย ว่าไพ่ใบนี้ มันบ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มันยังต้องเป็นแบบนั้นอยู่ ถ้ามีเรื่องชู้สาวคุณก็ยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ว่าจะเลือกใคร ไม่รู้ว่าจะจบกับคนนี้ดีหรือเปล่าไม่รู้ว่าไปกับคนนี้จะรอดไหมคือมัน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 แทงกั๊กไงมันไม่ไปไหนสักทางเลยเออ เข้าใจไหมเหมือนกับคุณมีสามคนนะคุณเป็นคนกลางและมีเมียน้อยคนเมียหลวงคนเนี่ย จะอยู่กับเมียน้อยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะรักเราไปตลอดหรือเปล่าแต่ก็ทิ้งมันไม่ได้เพราะรักเพราะผูกพันมัน ครั้นจะอยู่กับเมียหลวงก็เบื่อเหมือนกันเมื่อเซ็งแล้วชีวิตอยู่กันมานานแล้วก็ ครั้นจะทิ้งเมียหลวงก็ทิ้งไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันมันมีลูกมีเต้าด้วยกันหรือว่าบางทีเนี่ยคิดว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเราแล้วก็ทิ้งเขาไม่ได้ เมียน้อยก็ไม่แน่ใจในในตัวเมียน้อยอีกว่าจะอยู่ด้วยกันนานแค่ไหนคือมันมัน มันไปไหนไม่ได้เลยมันลังเลไพ่ใบนี้ เรื่องชู้สาว ถ้ามีสถานการณ์ชู้สาวเกิดขึ้นไพ่ใบนี้มันบ่งบอกถึงการ ที่คุณกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างชัดเจน อืม โอเคนะครับตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ก็หวังว่าคำทำนายจะเป็นประโยชน์ ขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบนะครับสวัสดีครับ